เฮ้ยไว้ไว้มันสินอกนั่น โอ้เอามันคือชนกันนะ
เนี่ยพาในป่าลงรถ
ใช้ผ้าได้มีไหมเอาผ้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 าอยู่ใช้
คุณเด้
อีโต้อีโต้ เอานี่เอานี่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 
เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเออ เปรี้ยแรกตาให้คิดช่อง
โอ้ยเนาะแน่ย่านผ้าอยู่เนาะมันกันเนาะ เออย่านผ้าอีโต้อยู่เว้ยเออโอ้ยเนาะ
แต่แต่คืนเนาะ
เนาะโอ้ย
โอ้ยเนาะตุ้ยชื่อแต่บ่แพ้ผู้เว้ย
บ่บ่ผ้าเล่นดงก็น้องงัวกันเนาะ
บ่เป็นหยังว่าตอนคืน
เฉพาะโจรอย่างเงี้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยอันนี้
บ่
เฮ้ย
ลุยจะพูด แป้งมันบ่ถึงพูดเด้ บ่เป็นหยังดอก
ใช่บ่ฉันข่อยสิลงก่อนเด้อข่อยเด้อ
แนวมันบ่มีบันได
สังกะสีก็บ่มีเนาะหาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย แต่ได้สังกะสีมามุง
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ ฮะถือว่าเปิดภาพขึ้นมากะ ฮะจี้ใส่เนาะอ่าจี้กล้องใส่ทางด้านเฮือนซานของอ้ายผู้หนึ่งเนาะ อ่าซึ่งว่าทางด้านเฮือนซานเพิ่นกะถือว่าผิด ต่างจากหมู่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแนวมุงหลังคมหลังคาก็คือผ้าบัดพี่น้องเนาะ แอมด้วยสังกะสีสองแผ่นพี่น้องเอ้ยและก็ผ้าคลุมเนาะ อ่าหนึ่งพื้นพี่น้องเอ้ยเนาะ นะถือว่าในตอนนี้พี่น้องเอ๋ยทางทีมงานเราก็เดินทางมานำกันสี่คนเนาะอ่าเข้ามาหาทางเบาย่ำเนาะแล้วก็ทางสาวนวลเนาะอ่าพอดีว่าทางเบาต้าเพิ่น มีเวียกมีงานทางนี้ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ หาคนอื่นบ่เด้อพี่น้องทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี พ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ๋ย นะจังได๋ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันอยู่ที่ทาง บ้านเฮือนซานเนาะอ่าทางบ้าน ป่ากล้วยพี่น้องเนาะทางบ้านป่ากล้วยแม่นละเนาะ อ่ามาหาทางอ้ายเพิ่นก็ซึ่งว่าทางบ่เวียดเองก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อฮู้เสียงทางอ้ายเพิ่นซำใดพี่น้องเอ้ยเนาะว่าชื่อจังใดเนาะอ่าเข้ามาหันแล้วก็พอดีเนี่ยมาพอดีว่า สะดุดตานะพี่น้องเนาะทางด้านเฮือนซานเพิ่นนี่ถือว่าสุขโสมหลายเนาะนะก็เลยสิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนํกันพี่น้องเอ้ยไปจ้ะพี่น้องไป อ่า ไปพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนนะขึ้นเบิ่งก่อนนะเนาะ อืม อึ๊บ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอา
ขออนุญาตพี่น้องเนาะ
เอาตามเอาเอาตามความจริงตัวที่เฮาสิใช้เด้อ
อึ๊บ อืม
บ่ต้าคิดว่าถ้าได้ไม้แน่นหนานะ
ดังไฟ เนาะ มายัง
บ่นี่นะไม้เท่านี้นะใช่ว่าบ้านสังกะสีว่าบ่เวียดเนาะ
เออ
นับเอาตัวนี้แล้วนี่
โอ้ยสบายดีฮะ
สบายดี
โอ้ย
อ่าสมมุตินี้อันหนึ่งเอาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ นั่งก็นั่งอยู่เดดเนาะ
เก้าสิบ เอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
แม่นแล้วแนวมันบ่แม่นทาง
อืม เป็นจังไดนี่เนาะ
เก้า
เออ
ฮ่า
เอาจังซี่ เศร้าสองอัน
เมียงไม่บ่เออเช้าสองเส้น
ไม่นี่แมน เศร้าสองเสร็จไม่สี่แปด
อืมเดี๋ยวถามชื่อเสียงเรียงหน้ามาให้เราหรือบ่
เราอ่ะ
ขึ้นมาได้ยินเสียงไหลไม้ปังๆอยู่เถอะ
อืมแล้วถามถามเราแล้วเจ้าเจ้าผู้มาลัง
เนอะเนาะ ขอโทษได้เด้อเจ้าชื่อจังไดก็
ชื่อชง
ไอ้ชง
ไอ้สม
ชงชง
ส่ง ส่ง ไอ้ส่งเอ
เจ้าอยากได้บอสอดคนตกเรือ
อ เอาไหมเนาะ
ตึง
ไอ้ส่งเอ่ออายุจักปีแล้ว
อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
ฮะ
สิบเจ็ดสิบแปดปี
ซื้อไอ้ชง้
โอ
เออ
มีลูกมีเมียบ่
โดยลูกสองคน
ลูกสองคนเมียผู้หนึ่ง
เมีย
เมียเมียผู้หนึ่งบ่หรือสองคนเมีย
เมียคนหนึ่ง
เออเลยอย่าว่าได้เมียสองไม่ใช่
สองปะแล้ว
สองป้าแล้ว
เอออะไร
เออแสดงว่าเคยมีสองอลีเนาะแต่ป้าเลย
เอ อ
เมียเก่า
ถือว่าอาศัยอยู่กับลูกกับเมีย
เลย
เนาะเออ
ลูกมีแต่ผู้หญิงหมด
โอ้
น้อย
อันนี้ดินเจ้าแล้วบ่นี่
อืม
ดินพ่อปู
เออดินพ่อปู่
พ่อปูเพิ่นออกอยู่ทางนาเนี่ย
บัดดินเจ้าหรือมีบ่ดินของเจ้าแล้วนี่
ดินคอยบ่มี
อืม
โอ้นี่อาศัยอยู่เมียเจ้าเนาะโอ้
อันนี้ดินพ่อปูคอยทาง พ่อเขา
โอ้แต่ว่า
ทั้งดินทั้งพ่อ
แต่ว่าปลูกบ้านสร้างเฮือนใช้ได้เนาะ
ได้แล้วเพิ่นออกไปแล้วเพิ่นให้ปลูกอันนี้
โอ
อ้ืม
ดินนาก็บ่มี
อืมอืมอืม
หากมีผู้อยากขายหากบ่มีเงินซื้อ
เออ
<laughs> มีผู้จะขายแต่ผมมีเงินซื้อ
เออเออเออ
ดินนาหั่นน่ะ
อ่าโตเนาะถือว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่กับลูกกับเมียทางง่ายแล้วกันเนาะ
เออ
เออ
ถือว่าดินดอนนี้ เอ่อเป็นดินดอนของปู่ ปู่ป้าไว้ให้
นั่นแหละ เลย
เออบัดเอ่อลูกบัดเมียได้สะไปทางไหนสะ
ลูกเมียไปหาช้อน
เมียไปหาสอดเออ
เลยหาช้อนนี่แล้วนั่นน้องสะ
อืม
อืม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 
สอนกุ้งสอนซิวเลยเนาะ
เออ
เลย
เวียกผู้หญิงเนาะ
เลย
เออพี่น้องเลย
อาศัยอยู่นี่เฮิงเดี๋ยวบ่อาย
โดนเติบบ่
โดนตะบิดก็เอาอยู่นะ
อยู่นะ
โดยมันอยู่มันบ่มีเฮือนมีชาติ
เออ
เออมามามา
โอ้เลยขึ้นมาหลายคนหลายกว่านะ
บ่เป็นหยังดอก
มันดีต่ำลงเห็นนี่นี่
บ่เป็นหยังหรอวะ
บ่เป็นบ่เป็น
ยันฮักบ่
โอ้ยกลางคืนแห้งคุ้ยแห้งกูนี่ยังบ่เป็นหยังหรอวะเนาะอ้ายเนาะ
เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
โอ้ยสบายดี
เด้อสบายดีสบายดี
เออมีคนนอนเฉยเนาะ
ฝนฝนตกมานี่สิบ่เอาเอาเนาะบ่อ้ายนี่
ฝนตกช่วงมันลมมาเลยมันอ๋อเนาะพอเล่นนี่
ป่า
เอ อเปียกหมดเลย
คอยจนนอนบ่ได้ยืนเลย
ยืนเลย
ยืน
อืม
ลูกได้อันจักปีก็ลูกเจ้าน่ะ
ลมมานี่มันดันหมดอันนี้ครับ
ลูกน้อยเจ้าน่ะจักปีก็
มันบ่มีตะปูตะปู ตอกแต่ละดอกแต่ละดอกแล้วเลย
เอ อเซเบิด
เออ
โดยเซหมด
อืม
เจ้าก็มีลูกน้อยๆอยู่บ่
ไม่ครับ โดยมีเลยลูกน้อย
โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้บ่เลยเนาะ
มันติดแม่ไปนำเลย
อื
อืม
ม
นั่นก็บ่ปันเลย
จักปีลูกนะ
ลูกฮะ คนหนึ่งหันแปดปีคนหนึ่งหันสามปีปลาย
อื
อืม
ม
อืม
สามปีปลายครับมันยังบ่เป็นไปบ่เป็นมันเป็นนักโตมันนี่
อ๋อ
โดย
เป็น
คือว่า
พยาธิประจำตัว
นี่แหละ
อ๋อเป็นแม่ประจำตัวแต่ละมื้ออ้ายเฮ็ดไป
แบบแบบ
เลย
สั่งก็
แต่ละมือ หาไปวันๆนั่นแหละพอได้กินข้าวกินน้ำ
เอออืมอืม
บางเทื่อขุดมัน
อืม
อืม
ขุดมันขุดจิรอไปหาได้ข้าวกิน
อื
อื
ม
บ่กุมคันบ่ท่วงบ่ทันก็ไปพุ่นแหละ
ม
ไปหาขอทานพุ่นแหละ
อื
เออเคยไปกันเนาะ
ม
เลย
อืมอืม
ของคนนั้นหมอแม่คกแขกกับอาญาเพิ่นให้อะไรขอนำอาญาเพิ่น
โอ้น้ำน้ำวัด
อืม
เอ
อืม
ขอนำวัด
อ
ไอ้เราเคยบวชบ่คือ
บ่
บ่เราว่าทางวัดเอาให้
อาญาเพิ่นให้ขอนำ
ทางวัดให้
เอ
เพิ่น
อืมทาง
อ
พอได้มาขังเนาะ
วัดเอา อืมบ่ได้
เออ
บ่ได้ขังลมพี่น้องเอ้ย
มาครับ
คิดว่าสิมาตูมยันยันบาปตูมหั่นน่ะ
เป็นหยัง
ยันบาปคันได้ตูม
เอ้าตุ่มกับลูกกับเมีย
เออ
โอ
สิ้นเด้
มันบ่แม่นแนวใด
แม่นเนาะ
แม่นผ้าผ้าสรงเนาะ
เลยว่าแม่นอันนี้แบบซี่
แม่นเออ
จำเจ้าตุ้มแต่เจ้าน่ะได้อยู่
เออตูมผู้เดียวหันได้
โดยโดยโดยเออเออ
เอออย่าตุ้มกับลูกกับเมียบ่ได้
แต่ตูมกับลูกกับเมียมันบาปที่ยันบาปที่
โดยเว้าขอโทษนำเนาะผ้าห่มเพชรปุกนี่จะมีอยู่บ่โอ้โอ้โอ้เห็นแล้ว
เสร็จ
บักดำกับบักแดงเฮ้ย
แก้ไป แก้บ่เสร็จ
แก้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 
แก้เชือกแก้เชือก
เจ๊เชือกเห็นแล้วเนี่ยฮันเอ้า
ตายแล้วสิตายแล้ว
เสร็จ แก้เชือกไป
ใช่อะไรเจ้าของงัวนั่น
แก้เชือกแน่แก้เชือกแน่
พูดมาแล้วมาแล้ว ไว้ไว้ไว้มันสินอกนะฮัน โอ้
แก้เชือก
เอามันคือชนกันนะ
อย่าพาในป่าลงรถ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ใช้ผ้าได้มีไว้เอาผ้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 าอยู่ใช้
คุณได้พา คุณได้
อีโต้อีโต้ เอานี่เอานี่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 
การเพื่อเพื่อเพื่อเออ เพื่อแรกตาทางคิดช่อง
โอ้ยเนาะแน่ย่านผ้าอยู่เนาะมันกันเนาะ เออย่านผ้าอีโต้อยู่เว้ยเออโอ้ยเนาะ
แต่แต่ขึ้นเนาะ
เนาะโอ้ย
โอ้ยเนาะตุ้ยชื่อแต่บ่แพ้หมู่เว้ย
โอ้เรา
บ่
เราถึงมาก
บ่ผ้าเล่นดวงก็น้องงัวกันเนาะ
โอ้ยไปอย่าง
เฉพาะโจรจังย่าน
มันเวียนไปเลยเด้อ
อืม เออ แตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านบาดนี้
เออ
ในหนทางมันแนวแล้วเนาะ
เออชาวบ้านแตกตื่นกัน
อืม
บนหมู่บ้าน
อืม
เอองัวชนกันกินนี่เนาะ
โอ้ยน้องว่าชดกันพี่น้องเอ้ย
นี่แหละก็ว่าเพิ่นว่าจังได๋กี่นี่ ว่าเป็นตาย้านแท้ ฮะ
ฮะ
แล้วว่าจังได๋กี่นี่คือว่าเป็นตาย้านแท้วะ
ลองแปลสิฟังดูเนาะ
เราให้พัวเรา
ให้พ่อ
เออแล้วให้
เราว่าไปมัดยังในหนทางนี่
เออมาผูกงัวผูกอย่างอยู่หนทาง
อืม
เออ
เออ
เราให้พัวเรา
เออ
เออก็เดี๋ยวให้ชุมน้องมาจะดอกเนาะ
บ่เราให้พัวเราไปผูกในหนทางก็ทึกแล้วเพิ่นหายเนาะ
เออ
อืม
แนวมันเลยว่าเจ้าเห็นอยู่หนทางไปหนทางลัดหนทางหลวงเจ้ายังผูก
โอ้ผูกอยู่ทางหน่อยรถคนผ่านเลย
เลย
เออรถไปมันยากหรอ
อืม อืม
รถไปไทยมาเนาะ
เออ แนวมาแล้วเลยงัวเจ้าเพิ่นมันปบที่เพิ่น
อ่า เห็นให้คนแตกตื่นนึกถึกเนาะแล่นลูกผู้พายมาพี่น้องเอ้ย
อืม
คนแตกตื่นในอันละ
มีคนตายแล้วนี่
เออขึ้นดีบ่
เออคนตายเมื่อเมื่อคืนนี่
ในหมู่บ้านนะไอ้ศพพี่น้องเอ้ย
เออ
ตามตายก็ทันหันแล้วได้นี่
เอ้า
อายุอายุจักปีอ่ะ
อายุจักปี
อายุประมาณสี่สิบ
สี่สิบปีบ่ได้เจ็บบ่ได้โซบ่
บ่
สร้างว่าได้เนาะ
เป็นไข้หน่อยหนึ่งเลยชักชักเลยเลย
เอ้า
เออไข่
ใครขึ้นสูง
เออไข้ขึ้นสูง
ขึ้นแห้ง
เป็นคันไข้แบบ เจ้าหน้าที่คนมันเบามันบองมัน บ่ได้แล้วน่ะ
อืมรอยากเนาะ
อื ม
เออแล้วมันตายบัดเดียวหรอ
อืม
อื ม
เมื่อคืนนี่บ่มีไผอยู่นำเลยตายผู้เดียว
อืม
โอ
เอ้อ เพราะได้ก็ไข้ขึ้นแฮงน่ะช็อกเนาะ
อืม
อืม
ไปตักน้ำแล้วนี่ซื้ออย่างก่อนเจ้าน่ะ สาวคำเอ
สาวคำ
อสาวนวลมาปลูกเฮือนให้ได้เนาะ
เอ้ยบ่ย้ำ
อ่าสาวคำมีผู้ใดจำชื่อได้บ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
คุ้นคุ้นชุมน้องอยู่บ่
คือคือเคยเห็นอยู่ป่ะ
คุ้นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่
นั่นนี่บ่
อ่า
บ่
บ่เคยเนาะเออ
บ่เคยแต่ชุมเพิ่นนี่เคยเข้ามาได้เคยเข้ามาบ้านนี่ถือว่าปีที่แล้วนี่เข้ามาประจำ
เคยเข้ามาเนาะ เข้ามามาดูอยู่
อายอายยังก็
บ่าวต้าข่อยนะ บ่าวต้าบ่าวเซนบ่าวจิตตะกี้
บ่าวตาเออเคยเห็นบ่าวตา
เออ
เออ
ไปกับอะไรบ่าวแอบ่
เออบ่าวเอก็มาตะกี้
อืม
เออ
<laughs>
ก็เคย
หาหาบ่
ไปนำกันนั่นแหละ
หาบ่จื้อเนาะ
บ่
บ่เจอ
มันดนเนาะ
อืม
เออ <laughs>
<laughs> นั่นบ่ผัวเรานะ
บ่แม่นดอก
อืม
ถือว่าในเฮือนในชาตินี่เป็นผ้าห่มเป็นหมอนอิหยังต่างๆนี่มีคู่กันตุ้มกันห่มอยู่บ่อ่ะ
โดยเขา มีก็เขามาช่วยนั่นแหละ
อื
เออใช้นะ
ม
ยืดโคมก่อน โอ้ถือว่าได้ตุ้มได้นี่อยู่บัดนี้เนาะ
ปูอยู่บ่
เออเขามาช่วยหันประหมหันยัง
อืม
เอาเอาถามก่อน
อืม
ในครอบครัวเจ้านี่แบบเครื่องใช้ชีวิตประจำวันนี่ยังขาดเหลืออย่างแน่เอ้า
เนาะมันยังยังขัดสนที่สุดเนาะ
ขาดเรือลายเติบแล้ว
คิดว่าตัวใดจำเป็นแล้วก็อยากได้
ที่สุดเนาะ
อยากให้เพิ่นช่วยเอ้า
อยากได้ที่ชุดหันหน้าเขาแหละมากกว่า
อยากได้ที่ชุดอันใด
เออ
โดย
อยากได้นะ
อยากได้นาผู้โอ
เออ้
เว้าบอลมันแบบ
แนวแนวมันกินประจำเนาะตัวนั้น
กินกินบ่เบิดตัวน่ะเนาะ
อืม
เฮือนนี่ใช่เบิ่งเบิ่งนี่นะแผ่นผ้ามัน
เพื่อนก็อยากเบิ่งคือก็อยากได้คือกันนะฮะ
สังกะสีก็บ่มีเนาะ
ได้อยู่
มากกว่าหันหน้าเขาแล้ว
เพราะแล้วตอนนั้นจำเป็นก็มู่
จำเป็นได้อตัวนั้น
จะเป็นกว่าหมู่ในตัวนี้แล้ว
จังบ่ได้ไปขอเข้าแม่นบ่
เออ
เลย
อืมตัวนี้
เป็นหยังคืออยากได้นาแฮงเอาถามก่อน
ตัวนี้แหละอยากได้แหง
อยากได้แฮงตัวนี้บัดนี้
อืม
เออแต่ว่าตัวหน้านี่ถ้าเพิ่นซื้อให้ก็แม่นกินบ่เบิดทุกเทื่อแหละเนาะ
โดย
ตลอดชีวิตเนาะ
แม่นแหละ
อื
เออแต่ว่า
ม
อืม
หมอเฮือนนี่ก็ได้ก็ได้นอนคู่มื้อตัวนี้เนาะ
เพื่อนเนี่ย โดยจะจะเป็นแห้งอะไรตัวนี้แล้ว
เออ
ยามลมมาแล้วก็กระจูดแล้ว
อื
อืม
อันนี้
ม
มันยังไม่นี่
เออ
ยังไง
เฮือนเก่าจะน้อยนี่มันจีกมันให้หน้าตัวเก่าพุ่นดิ
เออเออ
ลมมา
โอ
ที่
ไปจากทางใดแล้วตัวนี้
้
ที่แรกก็คิดว่าสิใช้สังกะสีแม่นบ่
อืม
บ่เฮ็ดเพื่อแม่นซื่อๆนั่นแหละ
เอาเฮ็ดเพื่อไว้ซื่อ
โดยคันหาได้
เออ
เออ
ก็ใช้ เจ้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วจะชื่อข้าวกินแน่
ฮะ
อ่า
เออ
ใช้ในเวียกงานการหลวงอีก
อ่า
อืม
แล้วบัดนี้ยังก็ซีนี่มันค้างเลยบัดนี้บ่มีสิแนวชื่อบัดนี้
แผ่นหนึ่งเท่าไหร่สังกะสีทางเจ้า
ข้อยบ่ฮู้นะข้อยบ่เคยซื้อ
เอ อแต่ว่าอยู่ทางข่อยเนี่ยแผ่นหนึ่ง
อืม
เก้าสิบเนาะบ่เวียดแต่แล้วแต่พุทธอีกได้
แม่น แล้วแต่พุทธแล้วก็มันมันก็สิมีตัวบางตัวหนาอีกร่อน่น้อยร่อนใหญ่ก็อีกราคาต่าง
อ่า แม น อ่าแต่ว่า ราคาต่างกันเอ่อแผ่นเก้าสิบแผ่นแปดสิบแผ่นสามสิบห้า แล้ว
อืม
อืม
แต่สั้นยาวอีกนะแต่ว่าแม่ตู้ซื้อมื้อนั้นนั่น เก้าสิบ อ่าแต่ว่า
เป็นหนึ่งเก้าสิบหนึ่งบ่รู้ละซุมื้อนี้
แม่น
อืม
มันก็อยู่ในระหว่างสิบสองฟุตนี่จักแผ่นเก้าสิบนี่
เนาะ
เพื่อนเรานี่ก็สิบสองฟุตนี่ พอดี เนาะข้างละสิบ
แม่น
อันนี้เงินเงินประกันภัยก็ยังบ่อยากมีเลยนะ
สองฟุต เงินกันภัยก็บ่มี
อืม
โดย
เป็นเสียบ่
โดยห้าสิบพัน
ห้าสิบพันเทือนหนึ่งน่ะ
โอ้
บ้านเฮาเท่าใดอะ
ร้อยเดียวกันแหละ
เออ
เจอแล้วลาวเขาเรียกกัน
เนาะ
ร้อยเดียวกัน
อืม
บางคนทุกข์
จับหนี้ขาดหันเนาะ
บางคนทุกข์คนยากคือกันมันจีกันเด้บัดนี้
เออ
อืมคนว่าแล้วคนบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
อืม เขาก็จีกันที่เขาอยาก เป็นแนวคนบ่มีคือกันหมด
เออ
อันนี้ก็ผู้หนึ่งก็น้องเพิ่นเป็นบาเป็นปวง
เออ
อืม
มันแรงจังนั้นเขาพูกนี่แหละหมอ
อื
เออ
ม
ใครผู้ใดผู้นั่งอยู่ถึงชานน่ะบ่
บ่เพิ่นอยู่เทิงเพิ่นมันกินเหล้ามันเป็นช่วยหมด
อ่า เอาเอาเนาะเรื่องผู้อื่นก็
เออ
เมียมันปะ
เอาไว้ก่อนเอาเรื่องเฮานี่แหละ
เอาเรื่องเขาก่อนเนาะ
เจ้าเองบ่ไปขอเขาเรือเมีย
ไปหมด
ไปเบิดเอ
อืม
อ
ไปทางพิการลำบองเพกาสุขุน
เหมือนเพียกา
และฮอด พุทธันต้นใหญ่ฮอดแต่พุทธแล้วไป
เอออย่าว่าท่านว่าสิดอกปกตินะก็เห็นแต่ผู้หญิงไปขอเขา
บ่ค่อยไปหมด
เออเจ้านี่ไปเนาะเจ้าเนาะโอ้
ไปหมด ถึงลูกถึงเต้าค่อยไปหมด
เออเออเออ เก่งเก่งเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่า
มีชำนี้ แล้ว
อันนี้ถามว่าอายบ่แต่ก็เพื่อปากเพื่อท้องเนาะเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อความ
ย่างเมื่อ
แม่นแหละ
อยู่รอดพี่น้องเนาะ
เพื่อหมด
คันสิว่าว่าน้อยก็อายหลายก็อายสิเอาใช้กินเนาะอ้ายเนาะ
อ่าบ่ได้กิน
คันเจ้าบ่อยู่พัดเจ้ามาจะใช้กิน
อืม
ลูกก็ให้จะกินเจ้า
กะ
อืม
พัดทองเจ้าก็อยากกินที่บ่ว่าแต่ลูกแล้วบัดนี้
อืม กะมีอยู่พี่น้องเนาะบางคนว่าเออเนาะยังน้อยยังหนุ่มอยู่คือบ่ไปหาเวียกเฮ็ดงานทำ
อืม
หาเรื่องให้งานทำพัดลูกได้ซะไปไป
อืม แต่ แต่ว่าจุดยืนของคนเฮาน่ะมันต่างกัน
แม่
จากที่บ่าวต้ามาเบิ่งสภาพตัวจริงที่นะ
เจ้าพัดไปปะลูกปะเต่าบ่ได้อีกบัดนี้
อ่า
อืม
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันเป็นบางช่วงเนาะ
บางช่วงบางปีคุณ
อ่า ถ้าเจ้าสิไปหาเฮ็ดเงินเออหาเงินหาคำอยู่ในเมืองมันกะ
ไปได้อยู่บ่คันบ่มีลูกน้อยหั่น
อืม
อืม
มีลูกน้อยติดได้จะสิปะลูกน้อยให้
อ่า
นอน
บัดนี้มีคำถามได้ฮู้อยู่มันยากมีหยังลูกว่าซั่น แต่ว่า
ยากลูก
ขอขออ้างนี่กินยาคุมบ่ได้ส่วนหลายเขตนอกนี่แม่นบ่อ้าย
โอ้ยอย่าคุมเงินบ่คุม
อ่าเงินบ่คุ้ม คุ้มเอาเองเด้อบัดนี้เด้อ คุมได้อยู่บ่
โอ้
ฮะบ่ดิยันว่าเฮือนบ่มีผาสินี่คุมได้อยู่นะเฮือนบ่มีผาดิ
คุ้ม คุ้มได้ดอก ประมาณปี
เอ๊
คันคุ้มได้เลยได้เลยเลย
ฮะ
คันได้เลยคือเธอเลย
ได้เลยเคยเลยจำคุมนะเออแล้วก็บ่อยากได้แล้วบัดเนาะ
เออ ถ้าคันเห็นผู้สาวแล้วโยมไปแล้วได้
เออ
อ้า
ไปลังไม้แล้วได้
เอานี่คือว่าหยอกกันพี่น้องเนาะแต่อ้ายเราก็เป็นเว้าหยอกว่าหยังอยู่เนาะ
เออ
<laughs>
ฮะก็คือว่าแหละมามื้อนี้ก็หากแล้วฮู้เจ้ามื้อนี้แหละเฮาก็ได้
เออ
อ่าแต่หลักๆก็เลยนะมื้อนี้นะมาหาสาวบุญ
เออ
ผู้เรามีลูกห้าคนนั่นแม่นบ่ เออ
อยู่พุ่นบ่
โดย คือทางทางเฮาเนาะหรือว่าทางบอต้าเองพี่น้องเนาะก็บ่ได้มี อิหยังมาให้ดอกพี่น้องเนาะก็พอดีมาพ่อมาหยังก็ถ่ายถามข่าวถามข่าวเบิ่ง
แม่น
ถ้าว่าเนาะอ้ายเพิ่นมีผู้สดผู้ช่วยก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
แต่ขาดเหลือหลักๆก็เลย บอต้าว่านี่แหละเรื่องเข้า เอื้อนเฮือนชานล้านแป้นแล้วนี่แหละพี่
ที่ชนที่เช้าแน่แหละเนาะ
อืม
น้องเลย
อืม
อย่างน้อยก็มีในแอมก็ยังไคเนาะ
แม่นแนวแอมแล้วก็มุ้งนี่
นี่แหละนี่ ตัวเทิงหลังคาแน่นี่
สังกะสีแล้วก็ยังขี้ร้ายกับผ้ากระจาดซะเนาะ
แม่น
แม่น
ปากกระจาดนี่ ทั้งหลังนี่ไล่สองแผ่นทั้งข้างแผ่นหนึงนี่จะมาอ้อมไปข้างนี่แผ่นหนึงแผ่นหนึงพอดี
เออ
สี่แผ่นห้าแผ่น
อ่า
ห้าแผ่นพอดี
เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่น้องเนาะ
อย่างน้อยก็พอได้มันปกปิดแน่เนาะ
แม่น
แม่นถ้าว่าเอากระคักกะลีก็พูดแล้วห้า
แม่น
หกเจ็ด แปดแผ่น
อืม
ว้าพูนแตกหยาบไปแล้วพูน
พี่น้องเนาะ อ๋อโธ่
ตักน้ำสามัคคีบ่
ไปตักน้ำเด้
เออ
โอ้ตักน้ำสามัคคีบ่นี่
โดยชาวนม
โอ
เอ้อ
ชาวหนุ่ม อะไรเฮาก็บ่อยากเฒ่าแล้วจะเฮ้ยไปเป็นหยังซะ
<laughs>
เนาะอืม
ปลุกผู้สาวได้ครับ
ผู้สาวบ่โอ้บ่ไปแล้วซะเนาะอ่ามีเมียแหละ
เออ
อืมยันแม่น้องมินี่ให้
<laughs> อืมกันเทือนได้แล้วฮะข่อยขึ้นมาหลายคนเฮงไม่วิกถือผลใช่ไหมนี่นะ
อืม บ่สลีจักโลเจ้า
ฮะ
จักโล
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดเจ็ดสิบสี่
บ่เป็นหยังหรอก
บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังเนาะครับตอนคืนเฮงไกวเฮงไว้เนาะตอนคืนเนาะบุบบุบ
รับไหวอยู่เนาะ
ค่อยใช้
เว้ยเนาะ
อื
บ่กลางคืนบ่เป็น
ม
บ่เป็นหยังว่าตอนคืนเออ
บ่เป็นหยังบ่ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยอันนี้
บ่
เฮ้ย
ลุยจะพุ่น
ฮะ
แป้นมันบ่ถึงพุ่นเด้
ควันกุ้มโลด
บ่เป็นหยังดอก
ตายบ่ซั่นข่อยสิลงก่อนเด้อข่อยเด้อ
เป็น
แนวมันบ่มีบันได แต่บ่เพียงพอ
ตายเฮ็ดหยังกันนี่
ย่านรู้เนาะ
โอ้เขาบ่ได้ต่อแล้วมันเพียงพอ
อ้ายนี่ โอ้ไป
โอ้
อ่าไปซื้อขนมให้ลูกเด้อ
เฮ็ดหยังบ่ซะนี่
รู้ย่านฮักนี่เนาะอีหลี
โอ
บ่เซน้
ย
บ่เซน
พี่น้องเอ้ย
โอเคได้เนาะเอาสบายดี
นะสิ่งใดคือว่าพี่น้องเอ้ย อ่ายันเดือนแล้วเนี่ยเนาะอ่าคือ
แล้วอ้าย
สภาพโดยรวมแล้วพี่น้องเนาะเป็นไม้ตอกหกลานี่ตัวยังดีที่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ว่ามันก็มีบางอันบางส่วนเนาะตัวที่มันดอกมันด้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็นี่แหละเนาะ อ่า แนวหลังคมหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าสุกโทรมหลายเนาะเออแนวเอี่ยมพี่น้องเอ้ย ถือว่าแอร์ธรรมชาตินะแอร์ธรรมชาติระวังเด้อว่าตาเอ้ย
ตัวไหนวะนี่ป่ะ
เออ
นั่นแหละข่อยโหลดเลยกินนี่
โดดเลยเนาะ
โหลดเลยกินนี่
บ่เอาแวนจนโต๊ะกู
เฮ้ยจะบ่เซน
โอ้
คุยคุยลงโทรศัพท์
บ่แล้วเพิ่นไปตั้งน้ำเด้นะ
โอ้เพิ่นเป็นชาวหนุ่มแน่นะ
เป็นชาวหนุ่ม
เออ
แต่ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะว่าว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะอย่างไรคือว่าบัดที่นี่เนาะ ทางเฮาก็สิขอตัวล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยถือว่าทั้ง เพื่อนไอ้ส่งเนาะไอ้ส่งแล้วนี่ก็ถือว่าสุขโทมเนาะอ่าปลูกพังพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาทางนี้ก็ป้าดถือว่ามาเบิ่งทางบ้านเพิ่นซ่านเพิ่นนะพี่น้องเนาะถือว่า นักนักน่วงพี่น้องเอ้ยนักน่วงหลายเนาะอ่าถือว่ายังขาดเคินหลายทางนี้ อ่าถือว่าห่างจากตัวเมืองเนาะว่าซั่นซะผู้บ่มีก็บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้มีก็พออยู่พอกินว่าซั่นซะ อันนี้ก็คือเราเว้าแล้วเนาะเอาขอมาน้ำน้ำวัดพี่น้องเอ้ยบ่กล้าตุ้มเราก็ได้ อ่าบ่กล้าตุ้มยันบาปว่าซั่นนี่ไปใช้น่ะอ้าย ตักน้ำบ่
ตักน้ำแล้ว
เออตักน้ำเป็นชาวหนุ่มบ่
น้ำเองนี่แหละบ่มี
เออตักน้ำไว้ใช้เองนี่
เมียไปเลย
เมียไปแล้วก็เฮ็ดเวียกนี่แทนแทนเมียเนาะ โอ้โดยโดยโดย นี่แล้วเนาะ โดยโดย เนาะไปสพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ทั้งหมดเองได้ขอตัวล่ำลาพระจากสะก่อนพี่น้องเนาะเกิดว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ม่วนนนหูหรือจังใดก็ได้เนาะหลายจังใดคือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าหากว่าเนาะผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้ทางบ่เวียดเป็นสะพานบุญให้ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่างใดคือว่าบัดที่นี่บ่เวียดเองขอตัวล่ำลาพระจากสะก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย